ไปเพื่อนจ๋าไม่รีบไม่ร้อนเลยเหรอ เราต้องชนะให้ได้นะจ๊ะเพื่อนจ๋า บุกเลยครับจังหวะนี้เอาไงดีวะ เราควรที่แบบว่าจะเล่นแบบรัดกุมได้ไหม เราต้องเล่นแบบให้ชนะขาดร้อยสี่ศูนย์เลยดีไหมจ๊ะเพื่อนจ๋า ไปครับลุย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  ตอนนี้ผมจะเข้าแบบเข้าเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ตลอดทั้งสี่เกมจนกว่าเกมจะจบนะครับ รู้เปล่าทำไมผมถึงเข้าตัวสุดท้ายตลอด เพราะว่าผมจะลองดูว่าฝีมือเพื่อนผมไปถึงขนาดไหน โดยที่ไม่มีผม คอยช่วยเหลือนะครับ แต่ดูทรงแล้วเพื่อนไม่น่าจะรอดเพราะตายไปสองตัวแล้วเหลือใน เอ ซี ที กับผมเท่านั้นผมมาช่วยใน เอ ซี ที ดีกว่า มา ช่วยกันล่วงหนึ่งโอเคได้อยู่ได้อยู่ อีกสามตัว อีกสามตัวไหว โอ้โหเนย เอ ซี ที โดนต่อยหัว แล้วผมจะเหลืออะไรวะเนี่ย <laughs> โดนต่อยหัวไปแล้วแล้วผมจะเหลืออะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไร ยังมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้ เพื่อนจ๋าเล่นอะไรดีวะ เล่นนี่ดีกว่า ลูกซองยาว ลูกซองยาวแห่งมหัศจรรย์ของผม ที่จะคอยนำพาผมได้คิวอยู่เรื่อยๆนะครับ ลูกซองยาวอันนี้นะ มา คอยดูแล้วกันว่าลูกซองยาวนี้จะพาผมไปถึง ชั้นไหน คอยดูแล้วกันว่ายังไงก็แบบว่าชนะได้แน่นอน ชนะคือแบบได้คิวอะเอาง่ายๆ ไม่ชนะไม่ชนะไม่รู้แต่ได้คิวอะง่ายๆลูกซองยาวของผมลูกซองใบเนี้ย คอยดูแล้วกัน เฮ้ยเหมือนเห็นคนเหมือนเห็นคน สองคนเลยนะจ๊ะ ใครก็ได้มาช่วยเราหน่อยสิ อยู่ตรงนี้ทั้งสองคน ดูทรงแล้วไม่น่าจะไหวนะจ๊ะเนี่ย มันเยอะกันเกิน เยอะเกินไปเปล่าครับ พี่ๆ มานี่หรือเปล่านะ ถ้าไม่มาโอ้ยหลุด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 เหมือนเห็นคนแวบๆ เหมือนเห็นคนแวบๆนะ เราไปเลยดีป่ะ เดี๋ยว เอ ซี ที ตามเรามาตามเรามา เดี๋ยวเราวิ่งไปเลยละกันใน เอ ซี ที ตามผมมานะเผื่อผมร่วงคุณก็จะได้ช่วยผมทันนะครับ อ่า นี่ไงตัวหนึ่ง ขอเลยละกัน เคยเห็นลูกซองระยะร้อยเมตรไหมจ๊ะ ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโดนสองตัว ซ้ำก่อนเลยตัวนี้ แล้วตัวนั้นให้เนยซีทีซ้ำ โอเคได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวตัวเพื่อนอีกตัวหนึ่งแน่นอนเลย เดี๋ยวเราไปช่วยแล้วกันนะจ๊ะเพื่อนจ๋า เดี๋ยวผมไปช่วยแล้วกัน อยู่ไหนแล้วจ๊ะ เอ้า หนึ่งหนึ่งแล้วเหรอ หนึ่งหนึ่งเฉย มาครับ บอกแล้วว่า ตอนนี้ต้องได้คิวแน่นอน ผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าได้คิวแน่นอนจ้ะ จะเล่นปืนไหนดีว่า ผมหาปืนที่มันเป็นปืนระยะไกลๆหน่อยดีป่ะทุกคน หรือเราจะไม่เอาดีวะ เอาไม่เอาดีกว่าเนาะซื้อเกราะดีกว่าเพื่อป้องกันตัวเอง ตอนนี้มันต้องป้องกันตัวเองมั่งแหละ ถ้าเราไม่มีเกราะเราก็เสียเปรียบอยู่หน่อยนึงนะ เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนไง ถ้ามีเกราะแต่ก่อนคือแบบ ได้เปรียบมากๆเลย แต่เดี๋ยวนี้คือแบบ damage มันไล่เลี่ยไล่เลี่ยกัน มีเกราะอาจจะได้เปรียบกว่าหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไรนะเราใส่เกราะดีกว่า เพื่อความ ปลอดภัยของเรา ไป ลุยเลยละกันเพื่อนจ๋า เพื่อนไหวหรือเปล่าถามหน่อยสิ เพื่อนต้องสู้ให้ได้นะจ๊ะ ให้แบบนำเขาสักแต้มก็ยังดี ตอนนี้เราต้องชนะนะเว้ย เออโดนยิงโดนยิงตรงไหนวะ โดนยิงตรงไหน ตัวนี้ตัวหนึ่งเหรอ ตรงนี้ตัวหนึ่งเหรอ ไม่เป็นไร ขออนุญาตยิงเลยละกัน ยิงลูกเสร็จแล้วเราวิ่งหนี เหมือนจะเห็นตัวหนึ่งนะครับผม อ๋อ เนย เอ ที ที นี่ว่า นึกว่าใคร <laughs> นึกว่าเพื่อนมันมาช่วย แต่ก็ไม่เป็นไร เราไปฝั่งนี้หน่อยละกัน โอ้ย โดนยิงผมโดนยิงจากตรงไหนอีกวะเนี่ย ผมโดนยิงอีกตรงไหนอีกวะเนี่ย มาแล้ว มาแล้วอีกตัวหนึ่งเหรอ มา อุ้ย ไป ยิงกูได้ไงวะ มันยิงผมได้ไงเนี่ย ทุกคนครับ ดูสิ เกิน เวอร์เกิน จะตึงอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย เพื่อน เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ เอาให้ไหวนะจ๊ะ เราเต็มที่แล้วว่ะ แล้วได้แค่สองตัวเองนาย มันเหลือสองตัวสุดท้ายคนละตัวไป คนละตัวไป ไหวหรือเปล่า คนละตัวได้หรือเปล่าเพื่อน มันถืออะไรอะ มันถือสไนเล่นกับนายเลยเหรอ อุ้ย โดนนั่นน่ะ เจ็บนั่นน่ะเพื่อน โอ้โห ไม่ไหวว่ะ แล้วเบอร์สี่นายแบกได้หรือเปล่าจ๊ะ เบอร์สี่จ๋า นายต้องแบกให้ได้นะจ๊ะ บอกเลย <laughs> จังหวะนี้ นายแบกไม่ได้นี่จบเหตุจบข่าวเลยนะจ๊ะ ต้องสู้ให้ได้นะจ๊ะเพื่อนจ๋า เอาให้ได้เว้ย โอ้ย นึกว่าจะชนะ แต่ไม่เป็นไร แต่เมื่อกี้ถือว่าเป็นความผิดพลาดของผมด้วยแหละ ทุกคนคือแบบ ผมว่ามันไม่โดนนะ ผมแอบอยู่ตรงกำแพงแบบ มิดชิดแล้วนะ แต่มันโดนเฉยเลยไม่เป็นไร ตอนนี้เราใหม่เว้ย แต่เมื่อกี้ถือว่าเราผิดพลาด ตอนนี้เรามีโอกาสแก้ใหม่ได้ เราซื้อให้เต็มเลยกันเกาะสามหมดสาม เมื่อกี้โดนขโมยไปแล้วทั้งลูกซองทั้งเกาะเลย มาตอนนี้ข้าเอามั่งดีกว่า เผื่อข้าจะแบบว่า ยิงพวกเจ้าได้สี่ตัวรวดเลย ไป เพื่อนก็ไม่รอเลยเหรอเนี่ย อุตส่าห์แอบไปกินข้าว <laughs> นิดนึง <laughs> ไป ลุยเลยแล้วกัน อยู่ตรงนี้เหรอ ตัวหนึ่ง โอ้ย ตรงนั้นตัวหนึ่ง ตัว ตัวนั้นมันหลุดหรือเปล่าวะทุกคน เหมือนมันจะยิงแบบโดนบ้างไม่โดนบ้างเหมือนมันเป็นบอทแล้วอะ น่าจะหลุดมั้งไอ้ตัวนั้น แต่ผมไม่มีปืนระยะไกลวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาเก็บจากแถวนี้เนาะ นี่ไงปืนระยะไกล ขอเลยละกันยืนตรงเนี้ย โอเค ซ้ำเลยละกันนะจ๊ะ ซ้ำเลยได้เลยเปล่าโอเคได้หนึ่งคิวแล้ว บุกเลยครับจังหวะนี้ go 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 อยู่ไหนกันหมดวันนี้ มีใครไหมจ๊ะมีใครไหมไม่มีใครเลยเหรอนี่ไงตัวหนึ่งนี่ไงตัวหนึ่งอุ้ยอุ้ยหลบหลบอื้อหือ ผมก็โง่ว่ะทุกคนผมเผลอมาหลบตรงนี้เฉยเลยหลบตรงนี้มันไม่พ้นหรอก ไม่เป็นไร ไหนดูสิ เอาให้ได้นะเพื่อนเอาให้ได้นะจ๊ะ ยังไงก็มั่นใจในฝีมือ เพื่อนคนนี้ได้อยู่แล้วแหละว่า จะแบกได้อะ เอาให้ชนะนะจ๊ะ มาแล้วตัวหนึ่งโอเคสวยงามมากเลยจ้าอีกตัวหนึ่งล่วงล่วงโอเคได้อยู่ได้อยู่ ถือ ถือปืนไว้ถือปืนไว้ถือปืนไว้เฮ้ยแต่ก่อนอื่นหลบเลย โอ้โหเขาปืนระยะไกลว่าเราสู้ไม่ได้หรอกเราสู้ไม่ได้หรอกเขาเล่นระยะไกลขนาดนี้ น่าจะสู้ไม่ ได้แน่นอนเลยต้องให้เขามาระยะใกล้ๆประชันหน้ากับเรานะครับผมไม่ไหวแพ้โอ้ย ไม่เป็นไร รอบตัดสินของเขาแต่เรามีโอกาสที่จะแบบว่า ขึ้นมาได้นะตอนนี้อย่าให้เขาชนะนะเว้ยเพื่อนเราต้องเล่นแบบเต็มที่นะจ๊ะบอกก่อน ถ้าเล่นแบบนี้เราไม่ไหวจริงๆยังไงเราก็แพ้ เราต้องเล่นแบบ ไอ้นี่ซื้อซื้อปืนทั้งระยะใกล้ระยะไกลไว้รอเลยเพื่อน ยังไงเราก็ต้องได้ใช้ทั้งสองปืนอยู่แล้วแหละผมมั่นใจว่ายังไงก็ได้ใช้ทั้งสองปืน แต่ก่อนอื่นเลย เราอย่าวิ่งไปหาเขาฝ่ายเดียวเราต้องให้เขาวิ่งมาหาเราด้วยเข้าใจใช่ไหมเพื่อนจ๋า มา เดี๋ยวเราจะเล่นแบบ เห็นตัวแล้วขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งก่อนล่วงก่อนไปอือหือไม่ได้ว่ะตัวนี้หลุดตัวนี้หลุดข้าก็ขอเลยแล้วกันนะจ๊ะเข้าหัวได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวนั้นเดินกิ้งไปแล้วกิ้งไปหาเพื่อนให้ชุบแล้วมั้งแต่ไม่เป็นไรขอตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ข้าขอได้หรือเปล่า เพื่อนสังหารไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ หนึ่งคนแล้วแหละ เดี๋ยวเราขอขอตัวนี้เลยกันล่วง ล่วงสิล่วงโอเคล่วงสองล่วงสองอือหือเปิดโคโน่ว่ะทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าชาร์จเลยแล้วกันโอ้โหตั้งไอ้ว่าแบบนี้แล้วใครจะเข้ากับคุณได้วะ <laughs> ใครมันจะไปเข้ากับคุณได้วันนี้ แบบคุณทำแบบนี้มันก็ไม่ใช่ คุณจ๋า แล้วเนย เอส ซี ซี เราร่วมแล้ว อุ้ย เดี๋ยวเราแอบตรงนี้ดูก่อนละกัน ถ้าเราเข้าชาร์จไปนี่ผมว่าผมน่าจะแพ้นะครับ ปุ้งปุ้งเรียบร้อยโอ้โหล้นจัดเลยกูจังหวะเนี้ย <laughs> โคตรล้นเลยครับ ล้นเกินไม่เป็นไร ยังมีเพื่อนคอยตอดข้างบนอยู่เพื่อนน่าจะไหวอยู่นะดูทรงอ่ะเพื่อนเอาให้ได้เพื่อน เอาให้ได้จ้ะยี่ชนะเว้ย เราต้องตีเสมอให้ได้นะเพื่อนเล่นแบบนี้แหละเล่นแบบนี้ เล่นแบบนี้คือแบบ เราไปถึงสี่สามได้เลยนะเนี่ยแล้วกลับมาตีพลิกตีชนะได้เลยนะเนี่ยเพื่อน เราต้องชนะนะเว้ย ผมจะเล่น เอ็ม พี ไฟว์ ดีกว่านะผมเล่นลูกซองยาวเวลาแบบโดนลุมอย่างเงี้ยผมดูลนๆว่ะ ไม่เป็นไร ลองเล่นปืนนี้ดูเพราะมันเป็นปืนลูดใช่ไหมล่ะ เรา ลูดไปเรื่อยๆมันก็น่าจะโดนอยู่หรอกมั้ง เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ย ไป บุกเลยเพื่อน ไม่ต้องรอให้เสียเวลาเดี๋ยวผมขึ้นไปวันนี้หน่อยละกัน อาจจะแบบว่าเห็นตัวผมที่แบบคอย support เพื่อนที่ดีอยู่นะครับผม อยู่ไหนกันเอ่ยอุ้ยนั่นไงตัวหนึ่งอยู่นั่นไงตัวหนึ่ง อยู่นั่นไงสองตัวเลยสองตัวเข้าขอลูกหนึ่งโอ้ยผมโดนยิงผมโดนยิงหิวคิวอีกแล้วว่ะกูนี้ เพื่อน ชนะได้ไหมเพื่อนจ๋าพวกนายต้องชนะให้ได้นะจ๊ะก็พูดแค่นี้แหละว่าพวกนายต้องชนะให้ได้ถ้าพวกนายชนะไม่ได้นี่จบเฮจบข่าวเลยนะจ๊ะเนี่ย ยังไงดีวะยิงล่วงล่วงบ้าเนย เอ้ยได้อยู่ ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย ซ้ำได้เปล่าโอเคซามูไรยิงไม่เป็นไรช่วยๆกันยิงนั่นแหละถือว่าเรามีโอกาสที่จะชนะอยู่หรอก ช่วยๆกันแบบนี้แหละเนยโอ้โหเนยมาช่วยเราไม่ทันว่ะไม่เป็นไรช่วยซามูไรได้เปล่าเพื่อน ช่วยซามูไรไปกัน แล้วเบอร์สี่ นายมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ นั่นไงมันเห็นยังกระโดดลงมาแล้วยิงยิงให้ได้นะเพื่อน <laughs> นายต้องชนะให้ได้นะเพื่อน กูพากจนกูเจ็บคอแล้วเนี่ย <laughs> ลุ้นจัดเลยว่าเพื่อนจะชนะได้หรือเปล่าตอนเนี้ย พวกนายต้องชนะให้ได้นะจ๊ะ ในซีซีนี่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 หัวหัวหัวเย้เค ยิงหัวได้ละเนี่ย damage อย่างเยอะเลยอะครับมาสามสามแล้วรอบสุดท้าย มาลุ้นกันเลยว่าใครจะเป็นโนหนึ่งในสี่วิสี่ตีไหน ก็แล้วแต่มาเถอะมาเถอะ เราได้กอซ่ากับทำสันเนี่ยแหละโอ้แล้วเราซื้อกอสามไม่ได้ว่ะไม่เป็นไร กอสองก็สามารถ ได้อยู่บังกระสุนได้อยู่ ไป วงปล่อยเว้ยวงปล่อยสักทีครับผมจะไปแล้วจ้าจังวันนี้ผมจะ บุกสู่สนาม ของผมแล้วนะจ๊ะ มาครับเอาหน่อยดิวะ รอบสุดท้ายของฝั่งเขาและฝั่งผมคือแบบตีเราลุ้นจะจัดเลยนึกว่าจะแพ้ตั้งแต่แรกแล้วไปล่วงล่วงล่วงเอ้ยผมโดนยิงโอ้โห โดนยิงอีกแล้วเนี่ยโหเพื่อน <laughs> เล่นไม่ดีโทษปี่โทษกองอีกแล้วก็เนี่ย เพื่อนจ๋าชุบเราทันไหม ชุบแล้วหน่อยชุบแล้วหน่อยใครก็ได้มาชุบแล้วหน่อย ขอบคุณครับใน เอส ซี ซี เดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นไป พันยาก่อนนะครับนายเพื่อน ไปต่อสู้กันก่อนเพื่อนต้องชนะให้ได้นะตอนนี้ ถือว่า เราเล่นกันเต็มที่ว่ะถ้าชนะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าชนะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยคือแบบ ฟอร์มเรากำลังมาเลยตอนเนี้ยฟอร์มเราร้อนแรงจัดๆเลยอะครับ เฮ้ยมีคนกระโดดข้ามไปตรงนั้นแล้ว แล้วบนนี้น่าจะมีตัว โอ้โห ตั้งไอวอลไว้ด้วย แล้วผมกระโดดข้ามได้ไหมวะทุกคน ผมจะกระโดดข้ามได้ไหมเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะกระโดดข้ามไม่ได้แน่นอน แต่ก็ไม่เป็นไร เราต้องรอโอกาสดีๆ ที่จะรอข้างบนนี้กระโดดลงมา โอ้ย ผมโดนยิง ผมโดนยิง ผมโดนยิงจากตรงไหนเนี่ย เฮ้ย โดนยิงจากตรงไหนเนี่ยครับ ยิงล่อก่อน ยิงล่อก่อนละกัน แล้วก่อนอื่นเลย ผมไม่มียาพันด้วย ไม่มีกล่องยาด้วย จบกันเลยเนี่ย คือแบบ ถ้าเขาเลือดเต็มแล้วเขาลงมายิงผม ผมแพ้แน่เลยอะเฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ skill อโลกแล้ว skill อโลกของเรามาแล้วจ้า เพื่อนจ๋า อยู่ไหนกันเหรอ อยู่นู่นกันเหรอจ๊ะ ล่วง ล่วง เรียบร้อย ขออนุญาตซ้ำเลยแล้วกัน ทั้งสองตัว โอเค เหลือคนละคิวหรือเปล่านะ ตัวสุดท้ายหรือเปล่าจ๊ะ ฝั่งนู้นน่ะ ตัวสุดท้ายหรือเปล่าหรือไง ขอพันยาก่อน What โอ้โห จะช่วยเพื่อนซะหน่อยเพื่อนมาช่วย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราเล่นเต็มที่แล้วทุกคนเนี่ย เต็มที่แล้วจริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผม